นะครับหรือว่าต้องการยกระดับนะครับในตัวแต่ละพารามิเตอร์ ซึ่งหลักๆ แล้วท่านท่านปลัดก็ได้พูดสองตัวนะครับ ก็คือ ไอ เอ็ม ดี นะครับ Competitiveness World Competitiveness Ranking นะครับ แล้วก็ จี ไอ ไอ Global Innovation Index นะครับ ซึ่งของเราก็อยู่ในกรอบกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางเนี่ยแหละครับ ก็อยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ นี้นะครับ ก็ในส่วนที่ค่อนข้างจะจะเป็นตัวแรกนะครับที่เราจะสามารถทำให้เห็นภาพนะครับว่าการวิจัยและการพัฒนาวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร ก็ต้องก็ต้องฟังท่านนี้นะครับ ท่านเกรียงไกรเทียนนุกูลนะครับ ท่านเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย แล้วก็คร่ำหวอดอยู่กับกับพวกเรามาตลอดเป็นคนชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องของในเรื่องของทิศทางงานวิจัย แล้วก็รวมถึงกำลังคนที่ที่ทางด้านวิจัยและพัฒนาจะพัฒนาเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมด้วย ก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านท่านเกรียงไกรนะครับ ให้ overview เกี่ยวกับเรื่องของ impact ของงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีผลต่อเศรษฐกิจรวมถึงภาพรวมของเศรษฐกิจของเราด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับเรียนปลัดกระทรวงอวท่านอวชแล้วก็ท่านผู้บริหารในหน่วยงานของกระทรวงอวท่านผู้มีเกียรตินะครับสำหรับในวันนี้ผมว่าเป็นหัวข้อที่ดี แล้วก็เป็นหัวข้อที่ตรงประเด็นกับความต้องการในปัจจุบันเมื่อสักครู่ท่านปลัดก็ได้ฉายภาพนะครับถึงถึงความสามารถในการแข่งขันการวิจัยให้เราได้เห็นผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้ฮัลโหลก็เกี่ยวกับเรื่องความท้าทายของโลกซึ่งนั้นซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็มีความท้าทายมากมายนะครับผมอยากจะไปที่สไลด์นะครับ
เขาปิดสไลด์เปลี่ยนสไลด์ไปเกรียงไกรนะ
ของสไลด์ผมนะครับอันนี้เป็นหน่วยงานของวชนะครับเเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเตรียมก่อนคือต้องเรียนนะครับว่าที่เมื่อสักครู่ท่านปลัดได้แตะไว้ก็คือ นโยบายต่างๆความท้าทายซึ่งผมพูดในทุกเวทีนะครับว่าวันนี้เรื่องของ disruptive technology ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเทคโนโลยีทาง เอ ไอ จะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับมาแล้วนะครับ ยังยังไปไม่ได้ครับมาแล้วครับ นี่คือความท้าทายของโลกนะครับ เรื่องของเทคโนโลยี disruptive เรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ ที่กำลังจะมาเปลี่ยนโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นะครับ เรื่องของ geopolitics ซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้พูดแล้วครับว่า มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องของ trade war ภายใต้นโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ ก็เปลี่ยน ทุกอย่างทางด้าน supply chain การผลิต เปลี่ยน วงจรทั้งหมดนะครับ และท้ายสุดก็เรื่องของ climate change คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่นะครับ ทีนี้ผมมาดูครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบ ต่อความสามารถในการแข่งขันของไทย ซึ่งขณะนี้นะครับปัญหาที่ผมและสภาอุตสาหกรรมเรามองว่าควรจะต้องรีบเร่งแก้ไขก็คือเรื่องกฎหมายต่างๆที่เป็นอุปสรรคมากมาย ไม่สามารถสร้าง ecosystem ที่เหมาะสมนะครับ ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งวันนี้เราเข้าสู่ Age Society ก็ คนวัยทำงานลดลง เด็กเกิดใหม่ลดลง นี่เป็นปัญหาใหญ่ เรื่องต้นทุนนะครับ เรื่องเศรษฐกิจหนี้ภาคครัวเรือนที่กดทับ ซึ่งทุกท่านทราบนะครับว่าเรามีหนี้ ภาคครัวเรือนเนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ยังไม่นับหนี้นอกระบบ ซึ่งรวมแล้วตัวเลขออกมานะครับ ที่เราได้แถลงกันไปก็คือ หนึ่งร้อยกับสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ เรื่องของการขาดนวัตนวัตกรรมทั้ง อาร์ แอนด์ ดี และ Ecosystem ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ indirect impact จาก Trade War สินค้าราคาถูกที่เคยทะลักเข้าจีนเนี่ยก็ตอนนี้หมุนเวียนกลับมาทะลักเข้ามาในภูมิภาคนี้ และประเทศไทยผู้ประกอบการไทยได้รับผลกระทบ และจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นี่คือปัญหาที่มีต่อเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถที่จะต้องการได้ในเวลานี้เนี่ยก็คือการปรับตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยในอุตสาหกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดกันว่า สี่ถึงห้าสิบ ปี อุตสาหกรรมไทยที่อยู่กับไทย ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรม ที่เรียกว่าอุตสาหกรรมดั้งเดิม นะครับที่เป็น first industry แล้วเราเป็น โอ อี เอ็ม ในขณะนี้การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่รวดเร็วและรุนแรงเนี่ยส่งผลอย่างมากที่ทำให้สินค้าของประเทศไทย ถูกกล่าวว่าเราล้าสมัยไม่เป็นที่นิยม ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมีความท้าทาย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมองครับว่า แล้วเราจะต้องปรับตัวอย่างไรที่ทำให้อุตสาหกรรมของเราสามารถแข่งขันได้และเป็นที่ต้องการ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ วันนี้เราได้มองเห็นในมุมมองที่ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่เราจะต้องก้าวไปนะครับ ที่เรียกว่า next gen industry ภายใต้กรอบที่เป็นความต้องการของโลกก็คือ หนึ่ง กรอบแห่งความยั่งยืนที่เรียกว่า sustainability เรื่องของ clean ไม่ว่าจะเป็น clean technology clean energy clean tech ต่างๆที่จะมาใช้ green industry แล้วก็ green technology ที่เราจะต้องใช้ เป็นเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าขณะนี้เราได้มีการตั้งเป้าชัดเจนว่าประเทศไทยจะแข่งขันได้ และจะมุ่งเป้าไปในสามอุตสาหกรรมหลักๆที่เป็นหน่วยหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมที่เรียกว่า S curve หรือ New S curve สิบสอง อุตสาหกรรม แล้วก็อุตสาหกรรมที่สองคือ บี ซี จี นะครับ Bio Circular Green Economy และท้ายสุดก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Net Zero สามส่วนนี้คือทิศทางที่เราจะเคลื่อน แต่ว่าแน่นอนครับประเทศไทยเราไม่สามารถที่จะเก่งทุกเรื่องได้ เราต้องมีการมุ่งเป้า เราก็ได้มีการเลือกอุตสาหกรรมที่เราคิดว่าจะมี Impact นะครับต่อ จี ดี พี มี Impact ต่อประชาชน ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ บี ซี จี คือ Bio Agro Base นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าทุกท่านคงทราบอยู่แล้ว แล้วก็ทางกระทรวงอวเองเนี่ยก็มุ่งเป้าในทิศทางเดียวกัน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นว่าแล้วเราจะต้องทำยังไงสำคัญนะครับ การที่จะทำให้ได้มันต้องมี อาร์ แอนด์ ดี นะครับ งบ อาร์ แอนด์ ดี ก็อย่างที่ที่เห็นนะครับว่าเคยดีขึ้นไปแล้วก็ใน สองสาม ปีนี้ร่วงลงมา ทางภาคเอกชนด้วย ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของนโยบายทางด้านภาษีในอดีตนะครับสำหรับภาคเอกชนเนี่ยสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้สามเท่า แต่วันนี้เวลานั้นหมดไปละ แล้วขณะนี้เนี่ยก็เลยทำให้ไม่จูงใจเท่าที่ควร ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ภาครัฐเองคงจะมีนโยบายที่ชัดเจนในการที่สนับสนุนให้มันร้ายโมเมนตัมให้ติดให้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยภาคเอกชนและภาครัฐจะต้องมุ่งเป้าในการใช้งบ อาร์ แอนด์ ดี เพราะว่าถ้าเราเทียบ อาร์ แอนด์ ดี แล้วเนี่ยเราเคยดีขึ้น แต่ตอนนี้เริ่มสะดุดนะครับตามภาพที่เห็นอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องการสร้างกำลังคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังคนแห่งอนาคตทำอย่างไรที่จะให้เรามีบุคลากรที่อยู่ในเรื่องของทักษะสูง ทักษะที่จะไปแห่งอนาคตได้ ผมคิดว่านี่เป็นตัวเลขนะครับของ World Economic Forum หรือ ดับเบิลยู อี เอฟ นะครับว่าความต้องการตำแหน่งงานในอนาคตเนี่ยก็คือหนึ่งผู้เชี่ยวชาญ เอ ไอ จะบวก สี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่านดิจิทัลนะครับ เปลี่ยนผ่านดิจิทัลบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้าน Management Director แล้วก็ Chief Executive ที่มีความรู้ความเข้าใจ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือนะครับติดลบแดงหมด นั่นหมายความว่า ตำแหน่งงานในอนาคตเนี่ยหลายหลายตำแหน่งจะถูก เอ ไอ เข้ามาทดแทน แล้วก็จะถูก disrupt อย่างที่เราเห็นนะครับ ส่วนทักษะแรงงานที่ต้องการในปี สองพันสามสิบ จะเห็นชัดเจนนะครับว่าผู้ที่เป็น creative thinking หรือว่าความคิดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยจะมีความสำคัญมาก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เชิงวิเคราะห์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความยืดหยุ่นและการคล่องตัว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความเป็นผู้นำและการสร้างการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับ แล้วก็รวมทั้งผู้มีความรู้ด้าน เอ ไอ และ Big Data หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือทิศทางทั้งโลกที่เราเองเนี่ยจะต้องรีบเร่งในการที่จะเพิ่มทักษะแรงงานการสร้างบุคลากรให้ตรงกับความต้องการที่โลกและประเทศไทยต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นผมเรียนนะครับว่าหนึ่งในข้อที่ตะกี้ เรายังไม่ค่อยดีก็คือการทำงานร่วมกันนะครับ และอย่างที่ท่านปลัด สุประชัยพูดนะครับว่า ทำยังไงให้การสื่อสารกันระหว่างภาคเอกชน โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมที่จะบอกความต้องการของตัวเองนะครับ ว่าต้องการ research อะไร ทำให้ชัดเจน เรื่องนี้ผมคิดว่าเรากำลังหาเวทีนะครับ แล้วก็ปรับปรุงแนวทางในการที่เป็น อันนี้เป็นภาพที่จะให้เห็นนะครับว่านี่คือแนวทางการขับเคลื่อนที่ตะกี้ได้พูดถึง นะครับหนึ่งต้องเปลี่ยนจาก โอ อี เอ็ม ให้เป็น โอ ดี เอ็ม ก็คืออย่างน้อยต้องไม่ใช่รับจ้างผลิตอย่างเดียว จะต้องมีการออกแบบมีดีไซน์ ซึ่งจะมีมูลค่าเพิ่ม และถ้าเก่งสุดต้องเป็น โอ บี เอ็ม และต้องเปลี่ยนจากการใช้แรงงานเป็นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เนื่องจากแรงงานของเราขาดแคลนแล้วครับ เข้าสู่ Edge Society เพราะฉะนั้นเรื่อง Digital เอ ไอ เป็นหัวใจ และเป็นอาวุธสำคัญในการแข่งขันต่อไปนะครับ ไปสู่เรื่องของ Automation เรื่องการใช้หุ่นยนต์ในการผลิต การเปลี่ยนจากการผลิตจากกำไร ล้วนๆไปสู่การที่จะต้องสู่ความยั่งยืนนะครับ และจากการที่ unskilled labor ต้องเป็น high skill labor ซึ่งจะต้องมีทั้งการ upskill reskill และเสริมสร้างให้มี new skill สิ่งเหล่านี้ในกลุ่มอุตสาหกรรมดั้งเดิมปัจจุบันนี้ในสภาอุตสาหกรรม สี่สิบเจ็ด กลุ่ม เรากำลังเร่งในการที่จะปรับตัวเพื่อยกขีดความสามารถในการแข่งขัน แต่กระดานขวามือที่พี่พูดถึงคือ next gen industry สามหน่วยงานนี้เนี่ย แล้วของเก่าที่เราจะยกขีดความสามารถและของใหม่จะเกิดไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มี งานที่เรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็การผลิตบุคลากรไปตามเป้าหมาย ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ผมคิดว่าเรื่องสิ่งที่กำลังพูดกันอยู่โดยภาพรวมท่ามกลางความ การแข่งขันการเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่าคนแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองแล้วนะครับว่าผลกระทบ จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมของประเทศไทยไม่สามารถแข่งขันได้แล้ว สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสในจุดแข็งของประเทศ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเรื่องของเกษตรมูลค่าเพิ่มสูงเรื่องของงานวิจัยต่างๆสภาอุตสาหกรรมได้นำร่อง โดยการทำเรื่องของการเอาเกษตรสินค้าทางการเกษตรวัตถุดิบทางการเกษตรมาสู่ภาคอุตสาหกรรมในแปดอุตสาหกรรมเป้าหมาย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้อยากจะเชิญชวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับเรา มาโฟกัส แล้วมาทำยังไงให้เกิดโรดแมพที่เป็นจริงเป็นจัง ผมคิดว่าเราคงไม่ทำสเปะสปะเราคงทำพร้อมกันไม่ได้สิ่งที่เรียนนะครับว่า อยากจะเห็นนะครับว่าประเทศไทยจะมีความเป็นผู้นำทางด้านไบโอเทคโนโลยีและสามารถนำวัตถุดิบที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเกิด local content ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำและก็สร้างสินค้าที่เราเนี่ยสามารถตอบสนองได้ ไม่ใช่เป็นฐานการผลิตที่เป็นของต่างชาติเสียส่วนใหญ่ส่งออกแล้วได้มูลค่าเพิ่มในประเทศนิดเดียวเพราะเป็น โอ อี เอ็ม แต่เราติดกับภาพของการตัวเลขการส่งออกที่เราภูมิใจกันมาตลอดว่าปีที่แล้วเราส่งออกได้มากที่สุดสามแสนล้านเหรียญสหรัฐหรือสิบล้านล้านบาทแต่ว่าเมื่อมาดูจากตัวเลขมูลค่าแล้วตกอยู่กับในมือบริษัทต่างชาติแล้วตกกับมือคนไทยนิดเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสินค้าเหล่านี้จะเป็นโอกาสของประเทศไทยเพราะว่าประเทศใด ที่สามารถควบคุมนะครับตั้งแต่วัตถุดิบต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำและเป็นผลิตภัณฑ์ด้วย อาร์ แอนด์ ดี ได้ประเทศนั้นจะมีความยั่งยืนในการเติบโตต่อไปเช่นเช่นกับจีนนะครับที่วันนี้เป็นผู้นำทางด้านรถ อี วี เพราะเหตุผลว่ามี